ก่อนจะต่อกันที่อักษรคาตาคานะ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาก็ให้กลับไปดูตั้งแต่ EP 1 นะครับ อักษรคาตาคานะ คืออักษรที่ใช้เขียนคำศัพท์ที่เลียนเสียงจากภาษาต่างประเทศมาโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ภาษาจีนทุกอย่างที่คนญี่ปุ่นพยายามจะออกเสียงให้เหมือน เวลาเขียนจะใช้ตัวอักษรคาตาคานะเหล่านี้เขียนนะฮะ เช่นคำว่า เทนนิส นะฮะ เทนนิส เทนนิส หลักการผสมเป็นตัวคาตาคานะให้ออกมาใกล้เคียงกับเสียงของคนญี่ปุ่นนี่เราก็ต้องใช้ความเคยชินในการเจอศัพท์ไปเรื่อยๆนะฮะ บางคำก็ง่ายตรงตัว บางคำก็อาจจะต้องตัดออกหรือกลืนเสียงอะไรกันนิดหน่อยนะฮะ ตามที่เสียงในภาษาญี่ปุ่นที่มีที่เขาจะ support เราครับ เทนนิสทำได้ไหม ตัวเทน เท เทมีนะฮะ เขาก็ใช้เทนะฮะ เทน ถ้าเอาแค่เทน เดี๋ยวเราจะเจอกันในตอนผสมเสียงนะครับ แต่ผมยกตัวอย่างก่อน ถ้าเอาแค่เทนก็ใช้ตัวอึ้นเข้ามา เทกับอึ้นอ่านติดกันเร็วๆ เทน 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 หรือเทนนั่นเองนะ แต่เนื่องจากว่าตัวถัดไปมันเป็นตัวเสียงนอนหนูหรือ n เหมือนกันนะฮะ ตัวนิดเนี่ย นิสเนี่ยมันคือตัวนี้มีไหมมีฮะ นินะฮะ นิ เวลาเขาผสมเสียงเป็นนิส ตัวหลัง ตรงนี้เขาใช้ตัวสุนะฮะ ก็ใช้ตัวสุเลย เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นนอนหนู นอนหนู ตัวนี้ก็เลยไม่จำเป็น ใช้เสียงตัวนี้มาเป็นประโยชน์นะฮะ ก็คือเทนิสุนะฮะ นี่คือตัวอย่างของคำคาตาคานะนะครับ เสียงเหมือนกับชุดของฮิรากานะทุกตัว แค่เขียนต่างกันเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น 1 เสียง 1 ตัวอักษร 1 เสียงตัวอักษรของคนญี่ปุ่นจะมี 2 ลักษณะการเขียน คือฮิรากานะกับคาตาคานะ ตัวอะฮิรากานะ คาตาคานะนะครับ ยกตัวอย่างตัวสะนะครับ ตัวสะฮิรากานะก็คือสะ คาตาคานะก็คือสะนะครับ เส้นคาตาคานะถ้าคุณสังเกตก็คือมันจะดูแบบแข็งๆนิดนึงนิดหน่อย แต่จริงๆผมว่าไม่ต้องไปดูอะไรมาก คุณก็คัดตามที่เขามีให้นั่นแหละครับนะฮะตำราหรือหนังสือคัด หรือคุณจะดูจาก YouTube ที่คนญี่ปุ่นเขามาสอนวิธีเขียนไว้ได้หมดนะฮะ ได้หมด อันนี้ผมไม่เป็นห่วงใครทั้งนั้น หรือสุดท้ายแล้ว ผมค่อนข้างจะฟรีสไตล์นะฮะ อย่างตัวหิตัวนี้ นะฮะ หรือคุณจะออกไปก่อนหรือคุณจะอะไรอย่างนี้ก่อน ผมว่าได้หมดขอให้สุดท้ายมาแล้วมันเหมือนตัวนี้แล้วกันยกเว้นว่าคุณจะไปเป็น นัก ประกวดการเขียนอย่างเงี้ยโอเคคุณต้องเขียนให้ถูกเพราะการเขียนถูกเนี่ยเช่นการใช้พู่กันถ้าคุณเขียนถูกเนี่ยแต้มหรืออะไรเนี่ยมันจะเห็น นะฮะคุณจะหลดลงไปตรงไหนแต้มมันจะอยู่ตรงนั้นมันจะเห็นความหนาความบาง แต่ถ้าคุณเป็น ผู้ใช้เอามาสื่อสาร เขียนให้มันเป็นรูปออกมาได้ก็โอเคนะฮะให้มันสวยให้มันปกติ นะฮะ ก็ยกตัวอย่างไม่กี่ตัวพอนะฮะ R E U A O อะไรประมาณนี้มันก็จะมีตัวคล้ายๆกันนะ อย่างเช่นตัว สึ ตัวอึ้น ตัวโซ ตัวชิอันนี้เราก็สังเกตเอานะฮะ ชิ มันต้องสองแต้มแบบ ทะแยงก่อนนะฮะแล้วก็ล่างขึ้นบน นะฮะตัวสึ สึนี่สองแต้ม ขนานเป็นเส้นขนานนะฮะ แล้วก็บนลงล่างแต้มมันจะเห็นไหมฮะแต้มบนแต้มล่างนะฮะ ตัวโซ โซจะเหมือนสึเลยแค่มีแต้มเดียว นะตัวอึ้นนะฮะ ตัวอึ้นก็จะ เหมือนตัวชิแต่มีแต้มเดียว นะฮะก็ แป๊บเดียวก็จำได้ครับ ไม่ต้องกังวลใดๆนะฮะ อันนี้คือการเขียนคุณก็ไปคัดมา เหมือนเดิม ถ้าคุณต้องการ แบบฟอร์มในการเอาไปคัด เหมือนที่รางนะที่ผมเคยบอกไว้ ที่คล้ายๆเป็นไข่ปลาแต่ผมจะเป็นตัวลางๆไว้ คุณก็ส่งคอมเมนต์มาส่งอีเมลหรือช่องทางในการที่ผมส่งกลับไปให้ผมจะส่งไฟล์ Excel ไปให้คุณสามารถจัดเรียงไปปริ้นไปอะไรของคุณเพื่อเอามาคัดเอามาใช้งาน นะฮะ โอเค เราไป เรื่องต่อไปเลยก็คือหลังจากที่คุณรู้คัดได้แล้วเนี่ยมันจะมีข้อปลีกย่อยขึ้นมาก็คือ วรรคที่สามารถเติม อะไรสักอย่างบนมุมขวามันได้คุณเห็นไหมฮะ มุมขวามันเนี่ยมุมขวา นะฮะ ผมวงไม่หมดนะผมวงเป็นตัวอย่างเฉยๆนะฮะสมมตินี่เป็นตัวอักษร มุมขวาเราเติมได้2อย่างนะฮะก็คือ แต้ม2แต้มเราเรียกว่าเต้นเต้นในภาษาญี่ปุ่นเต้นเต้นนะฮะหรือเติมวงกลมวงกลมเขาเรียกมาลุ เติมมาลุ มาลุภาษาญี่ปุ่นก็แปลว่า กลมนั่นเองนะครับ ก็มีการเติมได้2อย่างซึ่งจะทำให้เสียงเนี่ย เปลี่ยนไป นะครับ เรามาดูในวรรคแรกเลยนะฮะ วรรคขะตัวนี้ วักขะเนี่ย ปกติมันคือ K นะฮะ แต่เวลาคุณเติมเต้นๆเข้าไปแล้วมันจะเป็นตัว G G A นะฮะเวลาคุณพิมพ์โดยใช้โรมันจิให้มันแปลงอัตโนมัติคุณต้องพิมพ์ด้วยตัว G G A แต่เวลาออกเสียง มันคือกอผสมงอฮะ นะฮะ หลักการไม่ยากฮะ อาจจะมีท่านอื่นที่ ไกด์ให้หลักการของการออกเสียงเป็นแบบอื่นก็ได้นะฮะแต่ของผมนี่คือ คุณนะฮะ เวลาคุณพูดกอไก่กอไก่กอไก่ ฟันคุณจะไม่แตะกันถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าคุณพูดงองูงองูงองูก็ไม่แตะเหมือนกัน ทำยังไงให้เป็นเสียงเกอะเกอะได้ง่ายๆฮะ คุณเอาฟันล่างฟันบนเนี่ยก่อนจะ ออกเสียงเนี่ยให้คุณเอามาแตะกันก่อนแล้วออกเสียงออกมา แล้วต้องปล่อยด้วยนะฮะ กะกะ กิกุเกโกแค่นั้นเองครับ นะฮะอันนี้คือการออกเสียงที่เวลาเราออกเสียงตัวเดียวตัวต่อตัว นะฮะแต่เวลาคุณไปรวม ในคำศัพท์ มันก็จะเป็นการพูดแบบติดต่อต่อเนื่องกันไปนะฮะบางทีคุณก็ฟังเป็นกอมากกว่าหรืองอมากกว่า อันนี้ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่คำศัพท์ นะฮะแต่หลักการง่ายๆที่เป็นสไตล์ของผมก็คือ นะฮะเช่นคำศัพท์ที่ อันนี้ยากไปนะ เอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้นะฮะกับ คือผมพยายามให้จะมีตัวนี้เหมือนกันนะฮะ ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปต่อมันออกเสียงเป็นดอเด็กนะครับเดี๋ยวเจอกันในวรรคนี้นะฮะดอเด็กบวกกับอีนะฮะ ดาอีมันจะอ่านว่าไดเดี๋ยวไปเจอตอนผสมเสียงนะฮะยังไม่ต้องกังวลแต่ตัวนี้อ่านว่าไดไดก่อนเลยนะฮะ ตัวนี้2ตัวเรียงกันไม่มีปัญหาอะไรนะฮะอยู่ถ้ามันอยู่ตัวหน้าสุดนะฮะ กะกิกุเกโกะอยู่หน้าสุดของคำศัพท์เราจะออกเสียงเป็นกอไก่ เพราะมันยังไม่ได้ถูกกลืนมาจากตัวหน้า นึกออกไหมฮะมันก็จะออกว่า กะคุกะคุถ้าคุณจะออกให้เหมือนเป๊ะๆคุณก็ต้องเอาฟันมา ชิดกันไว้ก่อนแล้วค่อยออกเสียงนะกะคุกะคุ นะฮะแต่ถ้าเอาเพนๆธรรมดาคนต่างชาติกะคุกะคุ ก็แล้วแต่แต่ผมเชื่อว่าพอคุณฝึกไปเรื่อยๆคุณเรียนไปเรื่อยๆคุณจะเป็นกะคุกะคุเองโดยอัตโนมัติ แต่ถ้ามันอยู่ในนี้ นะฮะจริงๆแล้วมันก็ออกเสียงเหมือนเดิมแหละฮะนะฮะตรงนี้ฮะเป็นกอผสมงอไดกะคุไดกะคุแต่ไม่มีใครหรอกครับที่เวลาพูดคำว่าไดกะคุที่แปลว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยจะพูดคำว่าไดกะคุช้าๆถูกไหมฮะเขาก็ไดกะกุไดกะกุไดกะกุมันก็ฟังเป็น คล้ายๆงองูไปในตัว นะฮะเพราะฉะนั้น มันมาจากธรรมชาติของการออกเสียงติดกันมานะฮะมันไม่ได้หมายความว่า เป็นหลักเลยว่าอยู่ข้างในงองูอยู่ข้างหน้ากอไก่ซะทีเดียวจริงๆมันกอผสมงอตลอดเวลาแต่เวลาเราพูดติดกันเป็นคำศัพท์เป็นประโยคนะฮะมีคำต่อเนื่องมีเสียงต่อเนื่องมีเสียงนำมาก่อนแล้วมาถึงตัวนี้ต่อเนื่องไปมันก็เสียงเบาลงอัตโนมัติมันก็จะฟังไปคล้ายๆงองูมากกว่าแค่เท่านั้นเอง นะฮะนี่คือวรรคะ นะฮะ ต่อมานะฮะเมื่อกี้ผมมาร์กผิดนะฮะ วรรค นี่คือเขาเรียงไปขวานะฮะกะกิโกเกโกนะฮะวรรคต่อไปคือวรรคสะนะฮะ วรรคสะนี่เป็นตัว S นะฮะ แต่หลังจากที่คุณใส่เต้นๆวรรคเมื่อสักครู่นี้วรรคขะกับวรรคสะ ใส่เต้นๆได้อย่างเดียวนะฮะมาลุยังใส่ไม่ได้นะครับหลังจากใส่เต้นๆไปแล้วจะออกเสียงเป็นตัว Z นะฮะก็คือสั่นๆนั่นเอง นะฮะจากสะก็เป็น z z z คุณก็ไปฝึกเอานะฮะ ให้มันเสียงสั่นๆในคอข้างบนช่วงบนก่อน แล้วค่อย z z นะฮะเอาตัวนี้ก่อนนะฮะตัวต่อไปสุก็คือสุสุสุ เซโซแค่นั้นเองซะสุเซโซนะฮะเวลาผสมเสียงเนี่ยผสมเป็นคำศัพท์แล้วเนี่ย ตัวนี้จำเป็นต้องออกให้ชัดซึ่งมันก็ไม่ได้ยากนะฮะ ตัวยกเว้นนะฮะ ปกติไม่มีเต้นๆมันก็ยกเว้นเป็น SHI ชิอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ถ้าใส่เต้นๆไปจะออกเป็นจอจานฮะจอสระอิจิ จอสระอิจิ จิธรรมดาเลยฮะจิจิไม่ต้องคิดมากนะฮะ ว่าจะไปวรรคถะนะฮะวรรคถะใส่เต้นๆได้อย่างเดียวเหมือนกัน นะฮะ วรรคถะวรรคถะขออนุญาตมาตรงนี้นะฮะ ตัวถะเนี่ยคุณนะฮะ มันจะมีลักษณะที่ต้องสังเกตเหมือนวรรคะ วรรคะเมื่อกี้ ในคนไทยจะเพี้ยนเป็นกอไก่หรืององูผมหมายถึงในด้านของการธรรมชาติของเสียงนะฮะไม่ใช่หลักการจริงๆนะฮะ ทอทหารก็เหมือนกันโทษทีฮะตัวถะก็เหมือนกันนะฮะมันจะเป็น ทอหรือตอครับผม นะฮะ ทอหรือตอ ทอทหารหรือตอเต่านะฮะ ทอได้หมดนะฮะทอธงอะไรหลักภาษาไทยไม่สนใจนะฮะสนใจคำว่าทอหรือตอนะฮะ หลักการง่ายๆ ตัวนี้ตัวขะนี่ตัวขุนะฮะ ตัวนี้ตัวถะ อยู่ข้างหน้าสุดให้ออกเสียงทอครับทาคาคุ ทาคาคุทาคาคุ แต่ถ้าอยู่ข้างใน นะฮะ อันนี้ตัวอิ อันนี้ตัวทะ นะฮะ น้อยฮะที่คุณจะได้ยินว่าอีทะอีทะส่วนใหญ่จะเป็นอีตะอีตะมันจะเป็นตอเต่าไปอีตะอีตะ นะฮะเพราะฉะนั้น อาจารย์กดง่ายๆนะตอนเริ่มต้นก่อนอยู่หน้าคำศัพท์เป็นทออยู่ข้างในเป็นตอ ยกเว้นว่ามันมี2ตัวอยู่ข้างในติดกัน นะฮะ เช่น เอาแบบนี้นะฮะ หรือ ครับ ชิ ชินะฮะทำปากแบนลิ้นแตะนะฮะชิ คะ เทโทษทีนะฮะ ทะ เทอันนี้ตัวทอติดตัววรรคทะติดกัน2ตัวเราไม่ต้องอ่านตัวข้างในเป็นตอเต่านะฮะเป็นชิคาทาเทชิคาทาเทชิคาทาเท อันนี้เหมือนกันอันนี้อยู่หน้าสุดตัดปัญหาทอทหาร นะฮะอันนี้คือทะอันนี้คือเท อันนี้คือโมอันนี้คือโน ปกติผมบอกว่าถ้าอยู่ในเป็นตอเต่าใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ใช่เพราะมันติดกับทอเดียวกันมันจะเป็น ทาเทโมโนไม่ใช่ทาเตโมโนไม่ใช่นะฮะเป็นทาเทโมโนทาเทโมโน โอเคไหมฮะ นี่คือหลักการของตัวทะ เทโทที่ยังไม่ใส่เต้นๆนะฮะส่วนตัวชิ นะครับเวลามันอยู่ข้างในมันชิมันก็ยังชิเหมือนเดิมเพราะมันไม่ใช่เสียงทอทหาร นะครับส่วนตัวสึ สึนะฮะสึมันก็ยังถือเหมือนเดิมไม่มีทางเป็นตื่ได้นะฮะ แต่พอคุณใส่เต้นๆไปแล้วจากทอหรือตอเนี่ยจะกลายเป็นดอครับดอเดะ ดะเดโดสามตัวนี้ง่ายฮะดะเดโดนะฮะพอมาสึนะฮะสึตัวนี้ นอกจากคุณจะต้องเป็นถอสระอึแล้วมีลมแบบที่สอนไปแล้วคุณจะต้องให้มันสั่นด้วยฮะ ซึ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 ่งมันไม่ได้ง่ายแต่เจอศัพท์ไม่กี่ตัวครับ จำหลักการไว้ก่อนเสียงยังได้หรือไม่ได้ไม่ต้องกังวลนะฮะส่วนตัวชิเต้นๆมันคล้ายๆข้างบนตัวชิตัวนี้จออิจิแต่มันจะเป็นบีบเสียงมากกว่ากลายเป็นไม้ตรีซะส่วนใหญ่คือจิจิจิข้างบนคือจิอันนี้คือจิ แค่นั้นเองครับง่ายฮะ นะฮะ วรรคต่อไปคือวรรคหะนะฮะ วรรคหะนี่เติมได้ทั้งสองอย่างแต่เติมทีละอย่างนะฮะ เลือกใช้นะฮะเติมเต้นๆไปแล้วก็ไม่ต้องเติมมาลุเติมมาลุไปแล้วก็ไม่ต้องเติมเต้นๆนะครับ ตัวหะเนี่ยตอนแรกมันเป็นเสียง h นะฮะ หะหิฟุเฮโฮพอเติมเต้นๆจะเป็นเสียง บอใบไม้ฮะบะบิบุเบโบพอเติมมาลุจะเป็นเสียงปอปลาฮะ ปะปิปุเปโป นะฮะอันนี้ง่ายอันนี้ตัวฟุที่มันยากตั้งแต่ตอนแรกที่ยังไม่ได้ใส่เส้นๆมาลุแต่พอใส่แล้วกลืนเสียงเหมือนเสียงไปเหมือนตัวเขาหมดไม่ต้องทำอะไรบะบิบุเบโบปะปิปุเปโป โอเคไหมฮะ ทั้งฮิรากานะและคาตาคานะ ทำได้เหมือนกันหมด ทำได้เหมือนกันหมดหลักการเดียวกันแค่เขียน ตัวอักษรคนละแบบเท่านั้นเอง โอเคไหมฮะ ถ้าใครคิดว่าพูดเร็วหรืออะไรไม่เป็นไรนะคุณสามารถ รีวายกลับไปดูใหม่ได้นะฮะ ครับ โอเค ทีนี้ มาผสมเสียงกัน นะผสมเสียงกัน นะครับเอาเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะฮะเหมือนกันทำได้ทั้งฮิรานะคาตาคานะนะครับคุณสังเกตว่ามันจะเป็นเสียงในวรรคไหนทั้งหมดฮะ คิชิ ชินิฮิ มิ ริ นะมันจะเป็น วรรคอิทุกตัวสามารถมาใส่ ตัว ยะหรือยุหรือโยะ ไซส์เล็กเข้าไปได้ในคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่ายะเล็กยุเล็กโยะเล็กนะฮะ ใส่เข้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้น นะฮะ ยกตัวอย่างนะฮะ ผมขอยกตัวอย่างที่หน้าใหม่ ขิ ถ้าตัวนี้คือขิใช่ไหมฮะ ถ้าคุณเป็นยะตัวเท่ากันคิยะเวลาอ่านก็ยังอ่านปกติว่า คิยะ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 คุณต้องเต็มเสียงทั้งคู่ แต่ถ้า ขิแล้วคุณใส่ยะเล็ก นะฮะ ตัว เสียง ยะมันก็จะเล็กลงไปด้วยน้อยลงไปด้วย หลักธรรมชาตินะฮะ ก็พูดติดกันเร็วๆนี่แหละครับ เคีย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  คล้ายๆ เคีย เสียงสั้นดีกว่านะฮะญี่ปุ่นปกติจะเป็นเสียงสั้นก่อนยกเว้นคุณมาทำให้มันยาวเดี๋ยววิธีมันมีนะฮะ เคียเคีย นะฮะเหมือนสระเอียนี่เองฮะสระเอีย นะฮะเหมือนสระเอีย นะครับแต่ถ้าคุณใส่ยุเล็กเข้าไป จากคิยุก็เป็น คิยุคิยุคิยุ จะคล้ายๆเสียงสระอิว นะฮะแต่ มันยังไม่ยิวอะฮะมันต้องเป็นคิยะคิยะคิยะติดกันเร็วๆก่อนเดี๋ยวมันจะเป็นคิวเป็นเคียวได้ นะฮะ แต่ถ้าใส่โยเล็ก จากยุก็เป็นโยถูกไหมฮะ ก็ออกเสียงน้อยๆติดกันเร็วๆคิโยคิโยคิโย มันจะเหมือน มันจะเหมือนสระ เอียวแต่มันก็ยังไม่เอียวนะ ยังไม่เอียวนะผมจะเขียนภาษาไทยว่าอะไรดี เป็นเหมือนสระเอียวแต่สั้นก่อน ไม่รู้พูดยังไงนะฮะต้องเอาออกกัน นะฮะ เขียนแล้วงงนะฮะ เอาอย่างนี้ คุณออกเสียงธรรมชาติดีกว่าง่ายกว่าฮะ คิยุออกเร็วๆก็เป็นคิยุคิยุคิยุสั้นนะฮะ โยเล็กก็เป็นคิโยคิโยถ้ายะเล็กก็เป็นคิยะคิยะคิยะ นะครับ ทุกวรรคทำเหมือนกันทุกวรรคทำเหมือนกัน นะฮะ คิยะคิยุคิโย ชิยะ ขอโทษนะฮะเอาวรรคนี้ก่อนนิยะนิยุนิโย ฮิยะฮิยุฮิโย มิยะมิยุมิโย เลียลิยุลิโยนะฮะ อันนี้ต้องฝึกนิดนึงวรรคนี้นะฮะมันจะมีแบบเลียลิยุลิโยคุณจะไป ละลุโลก็ไม่ได้เพราะมันจะไปซ้ำกับตัวละคุณจะยะยุโยก็ไม่ได้เพราะไปซ้ำกับยักวรรคยะไม่ได้นะฮะต้องมีรออยู่ข้างหน้าด้วย แต่เจ้าสองวรรคนี้นะฮะ ชิกับชิ สองวรรคนี้ง่ายฮะจริงๆแล้วหลักการมันก็เหมือนกันฮะชิกับยะก็ชิยะชิยะชิยุชิโย ชิยะชิยุชิโยเหมือนกันฮะ แต่ เวลาเป็นคำศัพท์ สามารถติดกันไปได้เลยเป็น ฉะ ฉุ โชครับผม ส่วนบรรทัด CHI ก็ ปากแบนเท่านั้นเองนะฮะจะจุโจแค่นั้นเองครับ นะฮะง่ายฮะ สองตัวนี้จะง่าย นะฮะ กลับไปได้เมื่อสักครู่นี้ นะฮะในนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ให้นะฮะแต่ผมใส่ให้ก่อน คิโยนะฮะคิโยเสียงสั้นใช่ไหมฮะถ้าคุณใส่อุเข้าไป เวลาผมสอนหลักการผมจะใช้หลักธรรมชาตินะฮะคิโยแล้วพอมีอุใช่ไหมฮะคุณก็พูดต่อนั่นแหละคิโยคิโยคิโยอุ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 ฟังเร็วๆกลายเป็นเคียวเห็นไหมฮะ เคียวแต่คุณอ่านเคียวเลยก็ไม่ค่อยดีคุณต้องมีอุกล้อมๆหน่อยนะฮะเป็นเคียวเคียวเคียว นะฮะบางคนอ่านอย่างนี้เลยนะฮะคิโย คิโย ถามว่าเขาเข้าใจไหมคนญี่ปุ่นเข้าใจนะแต่คุณออกให้มันถูกหลักมันก็จะ จำง่ายแล้วก็ทำให้ศัพท์ที่ใช้หลักการนี้ที่คุณจะเจออีกออกเสียงได้ง่ายนะฮะ เคียวเคียว คิยุถ้าใส่อุจะเป็นหลักการเดียวกันคิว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 คล้ายๆคิวฮะสระอิวนั่นเอง ส่วนตัวยะเนี่ยเคียวเคียวถ้าถามว่า จะใส่มันก็หลักการเดียวกันแต่ผมไม่ค่อยยังไม่เจอคำศัพท์ที่ใส่เลยนะฮะ ยังไม่เจอนะฮะ ยกเว้น ถ้าเป็นเช่นชื่อของคนไทย นะฮะชื่อชาวอย่างเงี้ย ชีกยะเป็นฉะแล้วใช่ไหมฮะ นะฮะอย่างเงี้ยคุณสามารถใส่อุได้ ชาอุชาอุชาอุชาว เพราะเสียงต่างประเทศมันก็คือเสียงต่างประเทศที่ญี่ปุ่นไม่มีคุณก็ผสมเอาแต่ถ้าเป็นชาวปั๊บคุณต้องกลับไปใช้ตัว คาตาคานะเขียนเท่านั้นเองอย่าลืม ถูกไหมฮะเพราะหลักการที่วันนี้เราสอนผสมเสียงทำเหมือนกันทั้งฮิรากานะและคาตาคานะ โอเคไหมฮะ นะฮะเติมเต้นๆแล้วก็ทำเหมือนกันแค่ตัวหน้าเปลี่ยนเสียงไปแล้ว จากฮิเป็นบิบิยะก็เป็นบิยะบิยะบิยุบิโย แค่นั้นเองครับ นะฮะ โอเค นี่คือการเติมยะยุโยเล็กนะฮะและการเติมเต้นๆกับมาลุ นะฮะใน4แถวผมเรียก4แถวแต่พอตัวนี้มันเติมได้2แถวมันก็เลยกลายเป็น5เติมได้ทั้งเต้นๆและมาลุนะครับ ส่วนเดี๋ยวเวลาเราเรียนการผสมศัพท์หรือเจอในบทเรียนแล้วมีข้อยกเว้นใดอื่นอีกเล็กน้อยเราค่อยไปเจอกันในนั้น นะครับ โอเค นี่คือการผสมเสียงจากตัวอักษรก่อนนะฮะเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมา ต่อกันที่ เรื่องของ ผสมเสียงเป็นคำศัพท์ละ พอผสมเสียงเป็นคำศัพท์คุณไปฝึกมาวันต่อมาผมก็จะเปิด PowerPoint ฝึกให้ นะฮะผมก็เปิดแล้วก็หยุดสักแป๊บหนึ่งเผื่อคุณดูอยู่คุณอยากจะพูดตามแล้วผมก็จะพูดเฉลยไปแบบนี้ นะฮะ โอเคสวัสดีครับผม